สวัสดีครับ พบกับคะนองเสื้อยืดมือสองอีกแล้วเช่นเคยนะครับ อย่างวันนี้ผมก็จะมารีวิวเสื้อของเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ที่ผมจะลงขาย เราก็มาดูกันเลยแล้วกัน ตัวแรกก็เปิดมานะครับ เป็นฮาร์เลย์นะครับ ตัวนี้ฮาร์เลย์ให้ดูลาย เป็นลายหลังนะ นี่ สวยครับ ด้านหน้าเป็นกระเป๋า ตัวนี้ป้ายครบนะ แต่ไซส์หล่อครับ อันนี้ไซส์หล่อป้ายครบเลย ฮาร์เลย์แล้วก็ตัวต่อไปก็เป็น เบียร์นะครับ ตัวนี้ก็ไนกี้นะครับ ต่อไป ตัวนี้ก็เป็นเสื้อกล้ามนะครับ ตัวนี้เป็นเสื้อกล้าม ตัวนี้เสื้อลาย ตัวนี้ก็เป็นเสื้อลายนะครับ ตัวนี้ Adidas นะ น่าจะเป็นเหมือนผ้าสามเนื้อนะผมว่า ตัวนี้เป็นเสื้อกล้ามครับ นูติก้านะครับ ตัวนี้ใหม่กิฟ ตัวนี้จะเป็นผ้าบางนะรุ่นเก่า แต่เข็บเดียว ตัวนี้ก็รีวายนะครับ ตัวนี้รีวายแต่เลอะกระเป๋าตรงกระเป๋านี่นิดนึง ตัวนี้ก็เป็นผ้าสามเนื้อครับ ตัวนี้นี่สมัยผมเด็กๆเลยเนี่ยการ์ตูนหนังเรื่องใน Power Ranger เนี่ย ใหม่กิฟเลยครับตัวนี้ Power Ranger ใหม่กิฟเลย ตัวนี้ก็เป็น Godzilla นะ ต่อไปก็ Nike ครับ ตัวนี้ก็เป็นพวกเสื้อลายแขนสั้น ตัวนี้เป็นกระเป๋าริมนะครับ ป้ายฟุตรุ่นเก่านะแต่เก็บเดี่ยวกระเป๋าริมสีดำ ตัวนี้เป็นจัมป์ครับ เสื้อกล้าม ตัวนี้ก็เป็นตะเข็บเดี่ยวนะครับ รุ่นเก่า อ๋อ Made in US ส่วนมากผ้ารุ่นเก่าที่ผมได้ผ้าบางนะ Made in US หมดเลย USA หมดเลย ตัวนี้ก็ Nike นะ นี่ ลายน่าโดน <laughs> ตัวนี้ก็เป็นจัมป์ครับ เสื้อกล้ามครับ ตัวนี้ก็เป็นเสื้อลายนะครับมาริโอนะครับ ไม่ใช่เมาเลอร์นะ อันนี้ก็เสื้อลายมัดย้อม เสื้อลายครับ อันนี้แขนต่อดราก้อนบอลตัวนี้นะครับดราก้อนบอล สกรีนอกหลังนะดราก้อนบอลตัวนี้ ตอนนี้ก็เป็นลายทหารนะครับ นี่ไนกี้ครับใหม่กิฟเลยครับ ตัวนี้ใหม่กิฟมากใหม่มาก ตัวนี้มัดย้อมตัวนี้สวยนะ ตัวนี้แม่งลายสวย ตัวนี้ก็เป็นผ้าบางนะครับนี่ ผ้าบางแมททาลิก้า แมททาลิก้าตอกปีตรงนี้นะปี 2007 ใหม่กิฟครับผ้าดำสนิทมาก สายใครก็ดูไว้นะครับ ตัวนี้ใหม่กริบเหมือนกัน ตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ใหม่กริบเลย ไนกี้ครับ อันนี้ก็หนังเนาะ นี่ก็เสื้อลายครับ อันนี้ก็พิงค์ครับ ใหม่กริบเหมือนกัน ตัวนี้ก็บอสตัน แต่ก็มันมีสองตัวนะ ตะกี้ตัวใหญ่กว่าตัวนี้ ตัวนี้ไซส์เล็กกว่า มีสองตัว แล้วก็เสื้อลายครับ ตัวนี้จะเป็นอาร์มี่นะ แต่ผมว่ามันเป็นผ้าทรายอ่ะ ใช่ มันเหมือนผ้าทรายมากเลย ผ้าทรายแหละตัวนี้ แต่ป้ายคอไม่มีนะ แล้วก็สไปเดอร์แมน อันเดอร์อาร์มอร์ อันนี้ใครวะ ตัวนี้ก็ใหม่กริบเลยนะครับนี่ ใหม่มาก แล้วก็มีจัมป์ครับ แล้วก็จะมีตัวนี้เป็นแขนต่อเนาะ สวยดีนะครับ ใหม่กริบเลยครับ เนี่ยครับก็จะเป็นเสื้อที่ผมจะลงขายเสาร์อาทิตย์นี้นะ ใครชอบตัวไหนก็ฝากติดตามเพจคะนองเสื้อยืดมือสองด้วยนะครับ ลงขายทุกๆเสาร์อาทิตย์นะครับ เวลา 18:30 น.นะครับ สนใจตัวไหนพิมพ์จองที่รูปได้เลยครับ แล้วก็หน้าเพจนะครับ ยังมีเสื้อลายสวยๆเสื้อวงลายสวยๆ สภาพดีๆใหม่ๆครับ ราคาไม่แพงมีอยู่หน้าเพจเยอะนะ แบรนด์กีฬา พวกผ้าบาง ลายสวยๆมันๆอย่างเงี้ยครับ มีอีกเยอะครับ ถ้าเกิดสนใจยังไงก็เข้าไปดูกันที่หน้าเพจได้เลยครับผมสำหรับวันนี้อาทิตย์นี้ผมก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันครับเสาร์อาทิตย์นี้ครับคะนองเสื้อยืดมือสอง สวัสดีครับ บ๊ายบาย